นะมันก็น่าคิดนะว่าถ้าจะเอาแบงก์ดอลลาร์มากกว่าทองคำแปลว่าจะต้องขายอาวุธมากมากขึ้นนะ จะได้มีค่ามากๆนะมันเป็นอย่างนั้นนะ แปลว่าจะเอาสินค้าไปขายเยอะๆนะตอนเขารบกันอะไรเงี้ยนะ มันก็ได้กำไรอ่ะได้กำไรเยอะเพราะว่าค้าอาวุธมันในนี่ขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบนะครับอ่ะ เข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เลยนะคนละหนึ่งคำถามนะครับนะจัดของขวัญแล้วก็คนละหนึ่งคำถามขอบคุณนะครับนะใบอะไรสีฟ้าเนี่ยขอบคุณนะครับนะ นะ กุหลาบมั่งสีฟ้ามั่งนะแบ่งกันมานะก็อย่างที่เล่าว่าช่วงเนี้ยก็มีคนดูดวงปีหน้ากันไว้ว่าอะไรนะบาบาวันก้า แต่เขาพูดว่าอะไรนะ มอสตาดามุสนะหรือมอสตาดามุสกับ
นอสตราดามุส
นอสตาดามุส ก็ได้พูดขึ้นว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย <coughs> ต่อไปข้างหน้าเนี่ยภัยมหาสงครามใหญ่จะเกิดสองทวีปเป็น